รายงานผลการปฏิบัติราชการ การพัฒนางานตามข้อตกลง PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายนฤชิต บุญจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยะวึก ผจงราชวิทยาคาร วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง โรงเรียนบ้านยะวึกผจงราชวิทยาคาร มีนักเรียนจำนวน สามร้อยหกสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน โดยการนำของนายนฤชิตบุญจิต บริหารจัดการสถานศึกษาด้วย วาย ดับเบิลยู เอส Model มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ด้านผู้เรียน นายธราเทพโคตรศรีเมือง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม สอง นางสาววันวิสายอดดี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการเวทคณิตระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม สาม นายก้องภพจันทอง สี่ นางสาวกมลทิพย์บุญเริ่ม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี ระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม ห้า เด็กชายธีรวัฒน์ขวัญทอง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นป สี่ถึงหก หก เด็กชายศิวเทพบุเผือน เจ็ด เด็กหญิงคทามาศเป็นนาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการประกวดมารยาทงามอย่างไทย ประเภท นักเรียนเรียนรวมระดับชั้นป หนึ่งถึงหก แปด วงดนตรีไทย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขัน วงเครื่องสายปี่พาทย์ไม้หนวมชั้นป หนึ่งถึงหก จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านครูผู้สอน หนึ่ง นางสาวคันธิมามลิลาได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม กิจกรรมการเวทคณิตระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม กิจกรรมการสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี ระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง นางสาวมาริสา ฤทธิรน ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทองการประกวดห้องเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาตอนปลายของเครือข่าย โรงเรียนชุมพลบุรีสาม ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน ระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นป สี่ถึงหก กิจกรรมการแข่งขันวงเครื่องสายปี่พาทย์ไม้นวม ระดับชั้นป หนึ่งถึงหก จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม นายพงษ์พัฒน์งามเลิศ สี่ นางสาวสศิวิมลหอมไกล ห้า นายกรกฎคล้ายบุตร ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันวงเครื่องสายปี่พาทย์ไม้นวม ระดับชั้นป หนึ่งถึงหก จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก นางประดับยอดดี ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทองการประกวดห้องเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาตอนต้นของเครือข่าย โรงเรียนชุมพลบุรีสาม เจ็ด นางสาวแพรพิไลศรีเพ็ง ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมประกวดมารยาทงามอย่างไทยระดับชั้นป หนึ่งถึงหก จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ด้านผู้บริหาร หนึ่ง เกียรติบัตรโครงการวิจัย การยกระดับระบบบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน จังหวัดสุรินทร์ สู่การดำรงชีพอย่างยั่งยืน สอง เกียรติบัตรให้ความอนุเคราะห์ประเมินครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาล สาม เกียรติบัตรเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถภาพผู้เรียนที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทาง ด้านสถานศึกษา หนึ่ง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับเหรียญทอง ยี่สิบสี่ รายการ เหรียญเงิน แปด รายการ เหรียญทองแดง สอง รายการเข้าร่วม หนึ่ง รายการ สอง เกียรติบัตรให้การสนับสนุน เนื่องในการจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร จังหวัดสุรินทร์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม เกียรติบัตรสถานศึกษา สนับสนุนการจัดการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับผู้พิการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ เกียรติบัตรสถานศึกษาจัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ วาย ดับเบิลยู Wonderland ดินแดนแห่งการเรียนรู้ ผลการปฏิบัติงานการบริหารงานเครือข่าย อบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับครู งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเครือข่าย กีฬาเครือข่ายนักเรียน กีฬาครูเครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรีสาม ค่ายลูกเสือสามัญเครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรีสาม ห้องเรียนคุณภาพ กิจกรรม Open House เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรีสาม ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนฤชิตบุญจิต มุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อให้โรงเรียนชุมชนและเครือข่ายเป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้ที่ทันโลกยุคปัจจุบัน ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมการรายงานผลการปฏิบัติราชการ ของนายนฤชิตบุญจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยะวึกผจงราชวิทยาคาร วิทยาฐานะผู้อำนวยการ ชำนาญการพิเศษ